One Piece Burning Blood。
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Burning Blood ครับ กลับมาเล่น กระโดดไปกระโดดมา แต่ว่า เราก็เล่นกันไปหมดแล้วนะ เหลือแต่ว่า นี่ เหลือแต่มาเล่นป้ายประกาศ แล้วก็มีออนไลน์ด้วยแหละ อันนี้หมวดอะไรอ่ะ เดินเรือเหรอ อันนี้เป็นตัวละคร ซื้อตัวละครอะไรพวกนี้
おなじみのやつは人手不足で困ってる？
นะผมคิดว่านะ ไหนดูก่อนซิ
俺に任せろ。
นี่ไง นี่ไงเป็นซื้อตัวละครครับ
俺に任
いいだろう。
บรทิวคุมะ นี่ไง บรทิวคุมะใช่ป่ะ อ่านถูกไหม <laughs> อ่านว่าบรทิวคุมะ ล้านหนึ่ง เรามีเงินเท่าไหร่ เอ้ย เรามี18ล้าน เราซื้อได้สบายเลยเนี่ย นี่ซื้อมีฮอกมาเล่น2ล้าน
暇つぶしだ。
เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนนะ คิดก่อน อันนี้อะไร อันนี้ซื้อตัว support เหรอ อุ้ยมีให้ซื้อครับ ตกลง ดูดิตัวละครอะไรเต็มเลยอ่ะ แต่ละตัวมันก็ บวกความสามารถกันคนละแบบนะ ถ้าดูดีๆอ่ะ ไหน อันนี้โกดีโรเจอร์ทำอะไร พลังชีวิตเหรอ ของศัตรูต่ำลงกว่า 30% จะเต็ม แล้วอันนี้อ่ะ เปิดใช้งาน skill พิษเหรอ ชั่วคราว อันนี้เรลลี่ ก็แปลไม่ค่อยจะออกอ่ะนะ บวกอะไรวะ แม่นเหรอ ชั่วคราวโจมตีปกติ แปลไม่ค่อยจะออกมันก็เล่นไม่ค่อยมันนะ
手配書がたくさん届いているだわいな。
มันเล่นนี่ดีกว่า เล่นอันนี้ดีกว่าหัวข้อที่1เฮ้ยหรือหัวข้อที่2ดิ ข้อที่2จะเป็นการฝึกอบรม
手配書がたくさん届いているだわいな。
หัวข้อที่1จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ให้ทำอะไร ชัยชนะ เล่นให้ชนะ ทั้ง3คนนี้เสมอ ทำให้เกิดความโกลาหลหมวกฟางมักจะได้รับ ข้อความ มีอยู่10ตัว เราลองเล่นอันนี้ก่อนดีกว่าไหม ได้เงิน 50,000 เบรีครับ เอาละ แต่ต้องเลือกตัวละครอะไรมะ นั่นไง เรื่องจริงด้วย แสดงว่าให้สู้ครับ สู้กับ3ตัวนี้ เอาใครไปสู้ดี
俺はサボ。
ซาโบ้เสร็จ แล้วก็เอา S
俺の力。
แล้วก็เอาลูฟี่ไป
行くぞ、野郎ども。
เอาลูฟี่ตอนนี้ ไม่เอาลูฟี่ตอนนั้น
俺はサボ。
革命軍参謀総長だ。
อ๋อ มี support หน่วย support อ่ะ เอานี่ไป support แล้วก็มีดมา โอเค ใส่ได้แค่นี้ครับ โอเค ได้แค่นี้ก็แค่นี้ แล้วกด start vs ระหว่างชาโบกับลูฟี่ ซาโบ้ ซาโบ้ อ้าว ทำไมเป็นลูฟี่ร่างนั้นวะ อ้าว เป็นเนื้อเรื่องเหรอ อ๋อ สู้บนเรือ สู้บนเรือ
戦えるか、ルフィ。
เราร่วมมือกัน
もちろんだ。
แล้วไงครับ
今はお前が味方だなんて頼もしいぜ。
สู้กับอูซบครับ แล้วก็ชอปเปอร์
そんなこと言われても嬉しくねえぞ、この野郎。サボにもエースにもなかなか勝てなかったけど、
ดูดิเป็นลูฟี่ร่างนี้เฉย
俺だって強くなったんだ。
ผมกดลูฟี่ร่างเสื้อเหลือง
弟の稽古をつけてやるのは兄の務めだ。
การฝึกน้องชายเป็นบทบาทหนึ่งของพี่ชาย
この勝負、負けて立つ。
นี่ไง แล้วยังไม่เคยเล่น ซาโบ้เลย
それ
ฮึ เอาไป กรงเล็บมังกร เฮ้ย นี่เปลี่ยนตัว โอเค อ๋อ เราเลือกตัวไอ้นี่นี่หว่า เลือกตัวสู้อ่ะ ตัวสู้มันไม่ใช่นี่ อุ้ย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  เดี๋ยวก่อน ใจเย็นลูฟี่ ลืมปุ่มเล็กน้อยครับ ขออภัยจริงๆ กดนี้จำได้ละ เฮ้ยซุป ลูฟี่มา บินเข้าใส่ นี่เนี่ย ใช้ฮาคิ โอ้โห โดนเว้ย โหดแล้ว โหดแล้ว
かねえな。
เอาไป นี่แน่ กรงเล็บมังกรเพลิง กรงเล็บมังกรเพลิง เหมือนหมัดเพลิงเอสอะ ไอ้ส้มหล่น อันนี้ต้องไประยะใกล้ แล้วถ้ากดแวบ มาแล้ว อุ้ย มาไง มาไง เอาไป เอ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย
これで終わりと思うな。
นี่แน่ เอาไปท่า ฮาคิระเบิดพื้น ใจเย็น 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 ก่อนนะ ไม่โดน เอาโดนเฉย ฮึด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  ไม่ work เว้ย เฮ้ย ซาโบ้ ไม่เคยเล่นกันอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยซุป บินใส่แวบ ฮานุกิ ดูดิ ดูดิ ดูผมกด skill แล้วมันกระโดดข้ามตัว ปาบ แต่ท่านี้ นี่ อ๋อ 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 ตาย ตาย แปง เอาตัวใหม่มา มา ลูฟี่
セカンド。
คอปเปอร์มันตัวตุ้ยนุ้ยดีนะ ตุ้ยนุ้ยดีนะ เอามานี่เลย มาต่อยหน่อย มัด บาซูก้ายางยืด มึนมามึนมา
チョッパー、これ以上は限界だろう。
อ่ะ อันติ ซิง
飛ばしてやる。
โดนไป
ジェットピストル。
อูโซฟโดนเต็มเต็ม ท่าไม้ตาย บุ้ม
サード。
อ้าว ตายแล้วยังจะออกท่าอีกเหรอ มัด คนยักษ์
ギガントピストル。
นี่แน่ เรียบร้อย มี3ตัวไม่ใช่เหรอ
支配なんかしねえよ。
ชนะแล้ว
この海で一番自由なやつが海賊王だ。
โอ้ว่าจะเอาชาโบมาชนะ ชาโบเลือดเหลือน้อย ได้เงินได้เงินนี่แหละ สิ่งสำคัญ ที่เราต้องการคือเบอรี่ เบอรี่ ผมก็ยังคิด คอนเซปต์ไม่ออก ว่าจะ เล่นยังไง S S อ๋อ เล่นให้ได้ S ก็พอ อ๋อ ให้เคลียร์แบบนี้เหรอ ก็โอเคนะ
最高だわいな。
ได้เงิน แล้วไงต่อ อันนี้คือปั๊มแล้ว อ๋อ เล่นให้ปั๊มครับ ต่อไปครับ ต่อเลยดีกว่า ผมต่อเลยนะ คราวนี้ให้เล่นตัวอะไรอ่ะ ขอมาเล่นซาโบ้ให้ชินหน่อยนะ เซฟไว้ได้ไหมเนี่ย ว่าเราเล่นตัวอะไรกัน นี่ผมเอาลูฟี่ร่างนี้มา
俺に任せろ。
แล้วเปลี่ยนเป็นลูฟี่ร่างนี้ดีกว่า
修行の成果
มีหัดมีไม่ใช่ไม่หัด
見せてやる。
มีฮาคิ ฮาคิที่ยอดเยี่ยม เฮ้ยผมก็เซฟไว้นี่หว่า นี่ไง สู้กับบาร์กี้ครับ ผมจะเล่นซาโบ้ ฝึกซาโบ้ก่อน นี่เลดฮอก หมักยังยืด หรือจะเล่นลูฟี่ก่อนดี แต่ผมเลือกซาโบ้นะ กะเล่นซาโบ้แต่ไปจบท้ายด้วยลูฟี่ซะงั้น
3人とも船長になりてえ。
นี่ พวกเราทั้ง3คนอยากเป็นกัปตัน
思わぬ落とし穴だ。
ก็ได้อะไร
サボ、お前はてっきりうちの航海士かと。
ภัยร้ายที่คาดไม่ถึงแน่นอน
お前ら俺の船に乗れよ。
แน่ใจนะ
おいナミ、報酬は全部このバギー様がいただくからな。
<laughs> บากี้ เฮ้ย นามิ
目の前の敵よりまずあんたを殴りたいわ。
จำคำขอฉันไว้นะ มา เอาไปเลย กรงเล็บ นี่แน่ กรงเล็บมันต้องอยู่ระยะนี้ครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็โดดใส่ ปั๊บ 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 เอา กรงเล็บ กรงเล็บมังกร มัด นี่แน่ นี่แน่ ผมกำลังลองท่านะ รู้สึก นี่เป็นท่านี่ เคาน์เตอร์ ไม่โดน เฮือ เฮือ เป็นไฟก่อน เอาไป บึ้ม เล่นดีๆมันก็เล่นได้หรอกนามิ
ミラージュテンポ。
วิ่งไปไหนจ๊ะวิ่งไปไหนจ๊ะ กรงเล็บมังกร โอ้ยโอ้ยนี่แน่สไลเดอร์สไลเดอร์ได้ด้วย หลบก่อน เฮ้ยซุปบุ้มหมูท่านี้มันท่าหากินเลยเนี่ย ว่าไง นามิไม่เห็นปล่อยอะไรออกมาเลย ปล่อยออกมาแล้ว
ウェザーエッグ
ปล่อยออกมาแล้วเฮ้ยซุปไหนอะ
サンダートラップ。
<laughs> นามิไม่ทำอะไรเลย กระแทกพื้น บุ้ม ว่าไงจะรอดูท่านามิสักหน่อย
ミラージュテンポ。
เฮ้ยนามิหายตัวเฮ้ยโอ้โหสไลเดอร์อ๋อกดเดินหน้าไป โอ้นามิไม่เห็นทำอะไรเลย
危ない。
ว้าช็อตดีไงออกท่าแล้ววิ่งเข้าไปแล้วก็สไลเดอร์ ตีแน่เฮ้ยมัน combo นี่หว่าเข้าไปสไลเดอร์แล้วก็ skill
やられてないわよ。
วิ่งเข้าไปแวบ เดี๋ยวนะ ไม่โดนแวบแล้วก็หมัดมังกร
おい。
เฮ้อไม่สำเร็จเล่นเยอะแล้วปุ๊บนี่นี่นี่
これで終わりと思うな。
อันตีแน่เคาน์เตอร์เกาะแตก บอม
まだだ。
แปลงร่างอยากดู ulti เหมือนกัน
エースの力。
มาบาร์กี้ เอา ulti ไป แวบแวบ เงียบเกอร์ เยี่ยม เยี่ยม <laughs> ulti เกอร์
メラメラの実の能力、エースと同じ燃え上がる炎の力。
เล่นรอบคอบก็เล่นได้ ได้เอสหรือเปล่าคราวนี้ สัก3ด่าน ได้อีกพีน้อยหน่อย ปั๊มอ้าวบี SA โห ไม่หล่อเลย ไม่หล่อเลยเดี๋ยวไว้มาทำให้ S นะ ต่อไปสู้กับเด็ก เด็ก เลดเด็กกับเด็ก เด็กธงแดงกับโซโล เหมือนเดิม เอามาวางไว้ปั๊บไม่วางไว้เฮ้ย เลือกมาเองก็ได้ ลูฟี่ร่างนี้
負けねえ。
มาเคเน่ เอามิสเตอร์ โอเค เรกธงแดง ไดโนเสาร์ ผมว่าลูฟี่ตี เดินตีคอมมันยังจะมันอีกนะตีพวก monster อะไรพวกนี้ สู้แบบนี้ไม่ค่อยมัน
さあルフィ、
แล้วเกมนี้แม่งก็เก่าแล้วแหละ
準備はいいか。存分に暴れてやろう。
ああ、サボが仲間なら負ける気がしねえ。
ฉันไม่แพ้นายแน่แน่แน่ชาโบ
おお、なんか強そうなやつがいるな。
こいつは私が処理する。
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้
暇なんだろう。勝負しようぜ。
มีเวลาใช่ไหมมาสู้กัน แวบ นี่แน่ไม่โดนเอาไปนี้ไปก่อนเอาไม้ตะพด ถ้าเราสู้ฮึซึบสไลเดอร์ฮึซึบ บุ้ม คอมโบได้อยู่เฮ้ยก็เล่นง่ายนี่หว่าสไลเดอร์เดินเดินเนี่ยวิ่งเข้าไปแล้วสไลด์วับ ไม่โดนเว้ยเราเร็วเกินไป เฮ้ยซึบ บุ้มปาบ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 ไม่แน่
寝てな。
ตายไปได้นะ มาดูว่าเรากรงเล็บเพลิงเราชาร์จได้ไหมได้แค่นี้ครับ เฮ้ยซุปปาบ ไงแค่วิ่งไปสไลด์ตึ๊กก็ตายแล้ว
かすり傷だ。
อันแน่ นี่แน่อุ้ยอุ้ยโดนโดน
ああ、食いしばれ。
นี่ ไม่โดนอะไรเหรอ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้อ นี่แน่หาขี้กันน่ะโซโลหาขี้กันไว้ โอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็น ฮึฮึ บ้าเต็มหน้าไหม โอ้โหเตะธรรมดาต่อยธรรมดา
俺の指は竜の爪。かさどる権力を引き裂くための爪。
ไม่ชอบเล่นตัวละครหลายๆตัวชอบเล่นตัวเดียวให้ผ่าน เยี่ยม ได้ EP น้อยสุดๆ เริ่มชินเริ่มจำจับทางได้แล้ว อันนี้ A อย่างเดียวต่อไป ลูฟี่กับ S ครับ อีกตาเวลายังได้อยู่ โอเค ปั๊บปั๊บ
俺
แรนดอมมาล่ะ นี่ผมจะเลือกแบบนี้มา
任せ。
ปั๊บ เอา ปั๊บ อ้าวทำไมเลือกตัวได้อีกวะอ๋อไม่ได้แล้วไปเลย ลุย นี่ซาโบสู้กับเอสด้วย เกียร์สี่นี่เกียร์สี่ลูฟี่ น่าเล่นเหมือนกันนะ อยู่ช่วงฝึกไงเลยไม่ได้ทำคลิปแบบแยกเป็นตัวละครตัวละคร ก็ฝึกไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ
戦えるか、ルフィ。
สู้ได้ไหมลูฟี่
もちろんだ。
俺とお前、
สบาย
どっちがこの能力を使いこなせるかな。
そりゃおめえ、俺に決まってんだろ。
คิดว่ามีความสามารถสู้กับฉันนะ
もう油断もしねえ。全力でぶっ飛ばしてやる。
มา เฮ้ยนี่แน่อ้าว อ้าว ไฟกับไฟสู้กันนี่แน่ ว่าไง ว่าไงไฟเหรอ
竜の鍵爪。
คิดว่ามีไฟคนเดียวเหรอบูบนี่ไงนี่ไง จะตายแล้วจะตายแล้ว
まだまだ。
อ่อนหัดนะ อ่อนหัดนะ แหวะพี่ ไอ้เตะไม่โดนเว้ยแค่เดินเข้าไปสไลเดอร์
ぶちのめす。
อ้าว
やるな。
ถอยหลังก่อนดีกว่า ไอ้นี่เรียบร้อย
あと。
<laughs> มาดิลูฟี่วิ่งเข้ามา จะลองใช้คอมโบอยู่นะสไลเดอร์
見てろ。
วิ่งเข้าไปสไลด์เฮ้ยซุป ไม่โดน เฮ้ยซุปเอ้ยหลบได้ไงวะนี่แน่ นี่ไงลูฟี่ บุ้มได้ไหม เรียบร้อยสไลเดอร์ไปนะ
引き裂く。
เฮ้ยซุป ฮึบ
何？
เตะไอ้โอ้โหจะตีด้วย
なかなかやるな。
แป๊บ จะตีด้วยแป๊บแป๊บน้ำ แย่แล้วตายเลย
サボ、少し休んでろ。
ให้ตายเถอะ ไม่เท่เลยตานี้
まあまあ、ざっとこんなもんだ。
<laughs> เอสเลยกลับมาได้วินแทน โกงจริงๆเรา ถ้าเลือกตัวเดียวลงสนามได้ก็ ยังหมูได้เอเลือด แย่แย่
いい感じだわいな。
แต่ก็ผ่าน ห้าตาห้าตา ห้า ตา ลองเลือก หนึ่งตัวกับสองตัว แล้ว
俺の力。
เล่นไปเลย แล้วกดกดได้นี่สองตัวเลือกสองตัวแล้วสู้ได้ ทำไมมันเป็นบาร์กี้วะ อีกตัวหนึ่งผมลืมเลือกเหรอ <laughs> เวรกรรม เลือกใครมาวะ เนี่ยเรือสวยดีจริงๆ สู้บนเรือ นี่ส้มส้มนี่ของนามินะ
いいっすじゃねえかい。
เวรกรรมไปเลือกเอสมา
また飲もうぜ。
あの時は世話になったな。
หรือผมยังไม่ได้เลือกตัวละครวะ
また笑ってやろうぜ。
ロビン、なんだか雰囲気変わったわね。
แล้วเอสท่ามันไม่
ナミ、
work เลยอะ
変わらず元気そうね。
さて、竜に引き裂かれる準備はできたかい？
นี่ไงซาโบ้เรา นี่ นี่แน่กรงเล็บมังกร โอ้ยโอ้ย ป้าป้าต่อยผู้หญิง เรื่องการต่อยผู้หญิง บอกซาโบ้ได้เลย
ぶちのめす。
นี่แน่ ไม่โดนครับ
電話できねえ。
เฮ้ย
とっておきだ。
ท่าใหม่เหรอ โอ้ยโอ้ย ท่าใหม่เหรอ ไม่ติด
鍵爪。
อะไร มันไม่โดน นามิมันไม่โดน
あとはお願い。
เมื่อกี้อุตส่าห์ได้ท่าใหม่ เฮ้ย
ぶちのめ。
เฮ้ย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  เก่งเกินไปแล้ว เก่งเกินไปแล้ว บึ้ม ไม่เป็นไรเลยอะ ไม่เป็นอะไรเลยเหรอ สู้ยากกันนะ อันนั้นแน่ กรงเล็บเพลิง ไม่ใช่หมัดเพลิง แต่เป็นกรงเล็บเพลิง วิ่งเข้าไป บ้า เต็มเต็ม เราใช้คอมโบต่อได้ไหม เนี่ย ไม่ได้ เป็นท่านี้ท่าเดียว ท่าเดียวครับ ไม่มีท่าเสริมครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดเตะ เฮ้ยสุด โอ้โห
よいしょ。とっておきだ。
โอ้ยไม่โดน ไม่โดน
敵が多すぎる。
<laughs> ไม่ได้เอสอีกแล้ว
ターミナル育ちだからな。暴れすぎちまう癖があるのさ。
วันนี้ก็เล่นซาโบประมาณนี้แหละ <laughs> เดือดด่าด่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะเลยไม่ได้เล่นเกมยาวๆนะครับ หลายตัวละคร คิดซะว่ามาหาเงินไปซื้อตัวละครครับ
最高だわいな。さっき店にこんな手配書が届いた。手配書がたくさん届いてい手配書がたくさん届いているだわいな。
ครบ 5ตาแล้ว อ้าว ทำไมมันหลุดออกมาวะ ยังมีต่อ พรุ่งนี้ค่อยมาเล่น เอาละครับ วันนี้ก็ขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยนะครับทุกคนครับ
手配書がたくさんとどれも他期間限定の手配書のリストだわいな。今のうちに期間限定の手配
มีด่านใหม่โผล่มาครับ มันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนครับ
どれも手強い手配書ばかりだ。どれも手配書がたくさん届いているだわいな。
มันมีดาวอยู่ เนาะนี่มัน1ดาว ผมก็ว่ามันไม่โหด
手配書どれも
鍛えるとなれば
อันนี้ไว้ซ้อม1 ดาว
私は甘くないぞ。
他のどれも手強い手配、どれも期間限定の手配書の期間限定の手配。
โอเค รู้แล้วว่า มันง่ายอยู่ นั่นแหละ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ